สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้แม่ครัวจะชวนทุกๆคนมาทำเมนูแซนด์วิชไข่ใส่มัสตาร์ด สูตรนี้แม่ครัวได้มาจาก คนญี่ปุ่นนะคะ เขาลองเขาทำในเมนูนี้แล้วแม่ครัวเห็นว่าเออมันน่าสนใจและมันน่าอร่อยดี ก็เลย ลองทำมาแนะนำทุกๆคนดู เรามาทำตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนอื่น เราต้มไข่ก่อนค่ะเอาไข่ไปต้มนานประมาณสิบนาทีค่ะแล้วนี่ก็คือไข่ที่แม่ครัวเพิ่งต้มเสร็จใหม่ๆนะคะพอต้มไข่เสร็จปุ๊บเราก็เอาไปแช่ในน้ำเย็นค่ะ แล้วเราก็พอได้ไข่ปุ๊บเรามาปอกเปลือกกันดีกว่านะ ปอกเปลือกไข่ก่อน อ๋อ ไม่แตกอ่ะแป๊บ โอเคโอเคโอ้ย <laughs> น้ำกระเด็นใส่หน้าด้วย โอเคค่ะ นี่ ไข่เริ่มแตกแล้วค่ะไข่ ปอกเปลือกไข่กันก่อน แล้วก็ อ๋อไข่ ไข่ปอกง่าย ถ้าเป็นไข่ใหม่ใหม่มากๆนี่ก็คือจะปอกยากใช่ไหมคะ นี่ไข่ ไข่ไม่ใหม่มาก ปอกง่ายนี่ค่ะ ปอกเสร็จแล้วหนึ่งลูก <laughs> พอปอกไข่เสร็จแล้วก็เอาใส่ ใส่ถ้วยไว้ก่อนเดี๋ยวขอตอกไข่กันค่ะ พอตอกในหม้ออะ <laughs> ตอกในหม้อแล้ว มันไม่ work เลยเมื่อกี้นี้ น้ำกระเด็นใส่หน้าแม่ครัว <laughs> กระเด็นสั้นๆไปหมดเลยค่ะเออ นี่ค่ะ ไข่ฟองที่สอง ปอกง่ายนะคะ อืม ปอกไข่กันก่อนตอนแรก จัดการปอกไข่ก่อน นี่ค่ะ ไข่ฟองที่สองปอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่ถ้วยไปก่อน ต่อไปฟองที่สามเนาะ <laughs> ฟองที่สาม ตอกข้างนอกนี่แหละ จะได้ง่ายและน้ำไม่กระเด็นใส่หน้าแม่ครัวอีก นี่ค่ะ ค่อยๆปอกไปอ่ะทำกับอาหารต้องใจเย็นๆวันนี้ ทำสลัดไข่แบบ สไตล์ญี่ปุ่นกันเนาะ สไตล์ฝรั่งเราก็ทำมาแล้ว สไตล์ฝรั่งแม่ครัวยังไม่เคยไลฟ์สดเลยนะคะแล้วรอวันหน้า แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องแซนด์วิชเนี่ย แม่ครัวทำทุกวัน <laughs> ทำแซนด์วิชเพราะว่า คนที่บ้านนะคะเวลาเขาหิวกันนะ เวลาเขาหิวกันเงี้ยมันยังไม่ถึงเวลาอาหารนะเขาก็จะ มา หยิบแซนด์วิช ที่แม่ครัว ทำใส่ไว้ในตู้เย็น หยิบไปทานรองท้องก่อนก่อนที่จะถึงเวลาอาหารนะคะมันก็มันก็สะดวกสบายดีเนาะ เราทำไว้อย่างเงี้ย แม่ครัวแนะนำทุกท่านเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีเวลาทำแซนด์วิชติดบ้านไว้ เวลาเด็กๆหิว สมาชิกที่บ้านหิว เขาก็มาหยิบทานสบายดีค่ะ สะดวกสบายมาก หรือพกพาไปแซนด์วิชไปทานข้างนอกก็ได้เนาะ เวลาแบบเวลาเรารู้สึกหิวขึ้นมา เราก็หยิบออกมาจากกระเป๋า แล้วก็ทานเลย บางทีเวลาเรานั่งรถเนี้ย รถติดเนี้ย เราก็หยิบแซนด์วิชออกมาทานแก้หิวค่ะ นี่เสร็จแล้ว ไข่ต้มฟองที่สี่ อ่า นี่ค่ะ ต่อไปขอเอาน้ำวางไว้ก่อนนะคะ แล้วแล้วเราก็จะมาหั่นไข่ต้มดีกว่าเนาะ ดีกว่าใช้ส้อมบีบีเอา เพราะว่าใช้ส้อมบีบีเอามันจะบดอ่ะ มันจะแบบใช้เวลาหน่อย วันนี้แม่ครัวเลือกเอา อาจจะหั่นไข่ต้มดีกว่า ใช้มีดหั่นไข่ต้มเป็นชิ้นๆดีกว่า เดี๋ยวขอเตรียมเขียงก่อนค่ะ เดี๋ยวหาเขียงก่อน <laughs> อ่า นี่ เราเอาเอาผ้า เอาผ้ารอง แล้วก็เอาเขียงของเรา เขียงสะอาดป่ะ <laughs> เอาเขียงวางลงไปค่ะ แนะนำเลย เอาให้เอาผ้าเนี่ยรองด้านล่าง แล้วเราก็เอาเขียงเราอะวางด้านด้านบนเวลาเราหั่นใช่ไหม หั่นอาหารนะคะ มันก็จะทำให้เขียงของเรามันไม่ลื่นเนาะ มันไม่แบบเคลื่อนตัวไปเคลื่อนตัวมานะคะวิธีนี้เคล็ดลับเนี้ยต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆเลยมีแฟนคลับอยู่ท่านหนึ่งเขาเเขาเขาเห็นแม่ครัว แต่เขาเป็นฝรั่งนะ <laughs> เขาเป็นฝรั่งค่ะ เขาเห็นแม่ครัวหั่นผักแล้วทีนี้แม่ครัวเอ่อไม่ได้เอาผ้ารองอะแล้วทีนี้เขียงมันก็ขยื่นไปขยื่นมาเลื่อนไปเลื่อนมา เขาก็เลยแนะนำแม่ครัวว่าเฮ้ tikky ต้องเอาไอ้เนี่ยต้องเอาผ้าเนี่ยรองเขียงไว้ค่ะ แล้วก็มันก็เวลาคุณหั่นผักคุณหั่นของอ่ะมันจะได้ไม่ไม่ขยับเขยื้อนอ๋อมันก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่แฟนคลับเขานำมาแบ่งปันกันเนาะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับท่านนี้มากๆเลยค่ะ อ่ะพูดมาอีกแล้วไข่เรายังไม่ได้หั่นเลยถ้าอย่างนั้นเรามาหั่นไข่เป็นชิ้นเล็กๆกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวขอหามีดก่อนนะคะมีดมีด <laughs> อ่าได้แล้วค่ะเจอมีดแล้วเจอมีดแล้ว เรามาหั่นไข่กันดีกว่าวันนี้ วันนี้ไม่ใช้ส้อมบดวันนี้เราหั่นไข่แบบนี้ดีกว่าใช้มีดหั่นไข่ นี่ค่ะก็ หั่นไป มันใช้เวลาหน่อยนะคะทำอาหาร ยิ่งแบบว่าเอ่อไลฟ์สดด้วย ต้องใช้เวลาหน่อย <laughs> แต่ถ้าเป็นแบบว่าวิดีโอทำอาหารแบบตัดต่อนี่มันจะเร็วหน่อย ตัดต่อวิดีโอมันจะ มันจะเร็วหน่อย แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ มันก็จะ ขาดชีวิตชีวานะ <laughs> มันก็ มันก็จะเหมือนแบบเอ่อพูดพูดพูดตามบทนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นวิดีโอแบบตัดต่อ มันก็มันก็จะไม่ใช่ตัวตนของแม่ครัว <laughs> จะพูดตามสคริปต์ แต่ว่าถ้าเป็นไลฟ์สดเนี่ยแม่ครัวไม่มีสคริปต์ แม่ครัวก็จะเป็นตัวของตัวเองได้ แบบนี้แหละค่ะ ก็ต้อง ฝากขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์สดของแม่ครัว เข้ามาแค่หนึ่งวินาที หนึ่งนาทีอะไรแบบนี้แค่เข้ามาแค่นี้ แม่ครัวก็กราบขอบพระคุณทุกท่านแล้วค่ะ ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันเป็น ช่วยช่วยช่วยกันอะชาว TikTok ด้วยกันเนาะอืม นี่ค่ะ หั่นอย่างเงี้ยเนี่ย หั่นไข่ให้เป็นชิ้นแบบเนี้ยเป็นไงสวยงามไหมคะ น่าทานเนาะ <laughs> น่าทานนะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ครัวขออนุญาต เทไข่เนี่ยนะ เทไข่เนี่ยไปใส่ชามก่อนนะคะ ต้องต้องต้องระวังหน่อยอะกลัวไข่ กลัวไข่จะ หกกระจายออกมา <laughs> โอ๊ย เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ ไข่แดงร่วง <laughs> จับใส่ไปเลย จับใส่ชามไปเลย โอ้มันก็คงไม่สกปรก อ่ะต่อไปไข่ ฟองที่สามค่ะ ไข่ฟองที่สาม เนี่ย เริ่มแม่ครัวเริ่มทำเลอะเทอะแล้วนะคะเนี่ย เริ่มแล้ว <laughs> หั่นไปค่ะหั่นไป เรายังมีหน้าที่หั่น <laughs> หั่นไข่ต่อ ยังไม่จบ อุ๊ย ไข่แดงหลุด ไข่แดงหลุดร่วงออกมาแล้ว นี่ นี่ค่ะ ค่อยๆหั่นไป แต่จะเสร็จแล้ว นี่ แต่ใช้มีดอย่างเงี้ย ใช้มีดเครามิกแบบเนี้ย แบบแม่ครัวเนี่ยจะต้องระวังมือมากๆเลยนะคะ เพราะว่า คมมาก <laughs> เป็นมีดที่คมมากๆ แต่แม่ครัวใช้มาเป็นสิบปีแล้ว มีดแบบเนี้ย เพราะว่า มันมีส่วนดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปรับมีดให้คมตลอดอะ พอ คือมันจะคมอยู่ตลอดเวลาค่ะ แต่ข้อเสียของมันคือหักง่าย เราเอาไปหั่นอะไรที่มันแบบ ที่มันแข็งๆอะไม่ได้อะ แม่ครัวเคยเอาไปแบบว่างัดกระป๋อง เอามีดไปงัดกระป๋องทูน่า หักเลยค่ะ ต้องซื้อใหม่ มันมันหักง่าย มีดแบบเนี้ย แต่ถ้ามีดที่แบบเป็นเราต้องรับให้คมคมแบบนั้นมันมันแข็งแรงดีนะอืมแต่ว่าแม่ครัวจะเป็นคนที่แบบ พูดง่ายๆเป็นคนขี้เกียจหน่อย <laughs> ชอบอะไรแบบสะดวกสบายมันก็ต้องมีแบบ ข้อดีและข้อเสียเนาะ นี่ค่ะเอา เอาเทเอาไข่เทใส่ชามไป นี่เราก็จะได้มาแบบนี้ ไข่ เดี๋ยว <laughs> เอามันก็กระจัดกระจายหน่อยนะคะอ่ะ แป๊บนึง ขอเก็บแป๊บนึงค่ะ เก็บแป๊บนึง ขอขอถูก่อนนะคะ เพราะว่าไข่แดงมัน ไข่แดงกระจายออกมาค่ะ แล้วเราก็มานี่ ซูมกันชัดๆซูมกันชัดๆว่า ว่าไข่เป็นยังไงบ้าง ไข่ ไข่ที่เราหั่น ไข่ต้มที่เราหั่นไว้ <laughs> นี่ค่ะ โอ้ นี่ เอาเตรียมพายแล้วเพราะว่า พายมันจะ ใช้พายคนมันจะ ปาดได้หมดอ่ะ <laughs> มันจะปาดได้ปาดของได้หมด โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้น พอ เราก็มาใส่ นี่ค่ะ ใส่ มายองเนส ใส่มายองเนสไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ มากน้อยยังไง เราก็ ชอบแบบว่ามายองเนสเยอะๆก็เราก็ใส่ไปเยอะๆ แต่ว่าสูตรยังไงเนี่ยแม่แม่ครัวจะลงไว้ ลงไว้ใน YouTube อ่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าสูตรที่มัน fix อ่ะ แม่ครัวจะ ลงทั้งสูตรและวิธีทำไว้ใน YouTube ถ้าเกิดว่า มีเรามีเวลาว่างก็ลองคลิกเข้าไปดูค่ะ สูตรเนาะอืม มันก็แค่เราแค่คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปแค่นั้นแหละ ไปดูตรงโปรไฟล์ของแม่ครัวมันจะมี ลิงก์ YouTube อยู่ ทุกทุกท่านก็แค่คลิกเข้าไปค่ะ อันนี้ <laughs> ลืมบอกไป มันคืออะไรอ่ามันคือ พริกไทยป่นค่ะ ใส่พริกไทยป่น ลงไปแค่แบบใส่เลยโรยไปหน่อยนึง แต่ว่าถ้าใครชอบเยอะก็ใส่เพิ่มไปได้นะคะ นี่ใส่เกลือป่นไปหน่อย เพราะว่า มันจะทำให้สลัดของเรามันไม่จืดเนาะ มันไม่แบบแค่จืดอะแต่ <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ สูตรที่แม่ครัวได้มานะ เขาไม่ใส่นะคะในพริกไทยป่นแล้วก็ แล้วก็เกลือป่นเนี่ย เขาใส่แค่มายองเนส แล้วก็ ใส่แค่มัสตาร์ด อ่ะ ต่อไปเป็นคิวของมัสตาร์ดนะคะ นะเขาใส่แค่นั้นแหละ <laughs> ไอ้เกลือ แล้วก็พริกไทยป่นเนี่ย แม่ครัวใส่เพิ่มไปเองค่ะ มัน นี่มัสตาร์ดใส่อ้อยบีบเข้าไป แต่ว่าเราไม่ต้องใส่เยอะเนาะลูกลูกหลานเราจะได้ทานได้ แต่ว่าถ้าใครแบบชอบทานเผ็ดอะค่ะ ใส่มัสตาร์ด ใส่เยอะได้อืมแต่ว่าที่ที่บ้านแม่ครัวมีเด็ก แล้วเวลา เขาทานเนี่ย ถ้ามันเผ็ดเนี่ยเขาจะไม่เอาเลยค่ะ อันนี้ต่อไป <laughs> ใส่หอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่ไอหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่นี่ ชิ้นเล็กๆนะ ตามสูตรอีกเหมือนเคยตามสูตรใน สูตรของญี่ปุ่น ที่แม่ครัวได้มาเขาไม่ใส่หรอก ไอหอมใหญ่อะเขาไม่ใส่ค่ะเขาใส่แค่ แค่เนี้ยเขาใส่แค่ไข่ เอ่อมายองเนส เอ่อแล้วก็ มัสตาร์ดเขาใส่แค่นั้นอะแต่ว่า อะไรที่มันเกินมาเนี่ย <laughs> คือแม่ครัวใส่เองนะคะ เพราะว่า เราก็ทำตามที่สมาชิกในครอบครัวเราชอบค่ะ ว่าเออคนที่บ้านเราอะ เขาชอบทานอะไรเขาเวลาเขากินแซนด์วิช เขา ชอบแบบว่าเออให้เราใส่อะไรอะไรลงไปเงี้ย เราก็สังเกตเอาค่ะ แล้วเราก็เอามาปรับใช้กับ ไอ้สูตรสูตรที่เราทำสูตรแซนด์วิชที่เราทำ เราใส่ทุกอย่างเสร็จไปปุ๊บคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนๆให้เข้ากันนะคะ ใช้พายมันสะดวกดีค่ะ ถ้าใครจะทำตามแบบแม่ครัวก็ได้นะ เวลาเราผสมอะไรอะเราใช้พาย สังเกตดูเวลาแม่ครัวทำครัวอะไรเงี้ย เมื่อก่อนแม่ครัวใช้ตะหลิว อันนี้พายมันกันความร้อนนะคะ เมื่อเมื่อก่อนแม่ครัวใช้ตะหลิว แต่ทีนี้เปลี่ยนมาใช้พายแล้ว เพราะว่ามันแบบ ทุกอย่างมัน เวลาคนอะไรหรือผัดอะไรมันทำให้เราแบบว่าได้ทุกอย่างหมดอะมันเข้ากันดีค่ะ อืม คนให้เข้ากัน <laughs> คนแรงไปเออไข่ของเราจะเละเปล่าคะเนี่ย โอเค นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ต่อไปเราเอาเราเอาสลัดไข่ของเรา เออ ทำแซนด์วิชดีกว่าเนาะ ใส่ วางบนขนมปัง เดี๋ยวนะคะ หาจานกัน รอกันนะคะ รอกันนะคะนี่จาน จานใส่จาน แป๊บนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือ <laughs> เราต้องหาขนมปังก่อนค่ะ ขนมปังอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆมือ นี่ค่ะ ขนมปัง ขนมปัง ทำสักสองชุดก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่าเออมันจะได้แบบว่าไม่ต้องเสียเวลา ถ้าเกิดมัน มีสลัดเหลือยังไงค่อย แม่ครัวค่อยทำต่ออีกทีหลัง หลังวิดีโอ <laughs> นะคะ แล้วก็ อืม พอเรามี พอเรามี ขนมปังเสร็จปุ๊บเราก็ตัก ตักไส้แซนด์วิชเนี่ยค่ะ วางลงไปเลยค่ะ วางลงไป วางลงไป วางลงไปก่อนแล้วเราค่อยปาด นะ นี่ค่ะ วางลงไปแล้วเราค่อยปาดปาด ปาด เอ็ม ปาด พวกสลัดไข่เนี่ยให้มันกระจายไปให้ทั่วขนมปัง คิดว่าได้สามชุดนะคะเนี่ย ยังเหลืออีก ยังเหลืออีก อีกหนึ่งชุด คิดว่าได้อีกหนึ่งชุดนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงก็ทำละ แม่ครัวทำเสร็จให้มันทีเดียวเลยแล้วกัน นะคะ ขนมปังอีกชิ้น <laughs> ขอเอาขนมปังอีกชิ้นนึงก่อนนะคะ เอานี่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะได้แบบ ทำง่ายอ่ะ ทำง่ายไหมคะ อาหารเมนูอาหารที่แม่ครัวเอามาทำ ง่ายไหม ถ้าทำตามแม่ครัวง่าย มันจะง่ายมากเลย ค่อยๆทำไป นะคะ ก็เก่งเองค่ะ มาถึงทำ แม่ครัวอยู่วงการอาหารมา นานมากแล้ว โอ้ เกิน เกือบสิบปีแล้ว <laughs> แต่ก็ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ ก็ยังคิดว่าตัวเองยังต้องเรียนรู้อยู่ ยังต้องเรียนรู้อยู่ทุกวัน นี่ค่ะ ถ้าเราใช้พายมันจะ มันจะปาดออกหมด ก้งเก้งก้งเก้งหน่อยนะคะ ขอโทษค่ะ เป็นคนที่แม่ครัวเป็นคนที่ไม่เรียบร้อย แต่ก็ไม่ถึงกับซุ่มซุ่มซ่าม แต่ว่าไม่เรียบร้อย <laughs> จะกุ้งเก้งก้งเก้ง โอเค ได้แล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรา มาปาด ปาดสลัดไข่ให้กระจายไปให้ทั่วขนมปังของเรานะคะ นี่ค่ะ เป็นไงบ้าง น่าทานไหม สวัสดีในขณะที่ปาดปาดก็สวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์สดของแม่ครัว ใจดีกันทุกคนเลยค่ะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> น่ารักมาก ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวถ้ายังไงอะใส่ใส่คอมเมนต์ไว้ แล้วเดี๋ยวแม่ครัวจะไปส่งใจกลับให้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ แล้วก็ยุ่งยังทำอะไรไม่ได้ ใส่คอมเมนต์ไว้ให้แม่ครัวค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะ นี่โอ้ <laughs> บอกอยู่ว่าแม่ครัวเป็นคนไม่เรียบร้อย แล้วก็ทำ <laughs> เนี่ยไปทำแซนด์วิชไข่ <laughs> กระเด็นไปแล้ว เดี๋ยว ขอ ขอเอ่อทำความสะอาดก่อนนะคะ <laughs> เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้เสมอนะ มันเกิดขึ้นได้เสมอ <laughs> แล้วสำหรับแม่ครัวมันก็จะเป็นประจำอะ <laughs> เป็นประจำ ไอ้ทำทำอาหารหกอะไรแบบเนี้ย มันจะ มันเป็นเรื่องปกติแหละ ของแม่ครัว <laughs> โอเค ไม่ถึงกับเป็นคนซุ่มซ่ามแต่ว่าไม่เรียบร้อย <laughs> นี่ค่ะ เนี่ยพอได้ไหมอืม ไส้มันจะล้นหน่อยนะ นี่แซนด์วิชของแม่ครัว เวลา มันแต่ว่าเวลาเราทานไปอ่ะเรากัดเข้าไปอ่ะอือหือ ทุกคนไม่ต้องถามหาไส้ค่ะ เพราะว่าไส้มันจะล้นแล้วก็ทะลักออกมา <laughs> มันจะเต็มคำมาก แล้ว เราก็จะอร่อยล่ะ เพราะว่าบางทีอ่ะ เรา ซื้อเขากินเนาะมัน มันเราใส่ เขาก็ต้องแบบว่าเออ ธุรกิจนะคะเออ เราก็ ถ้าเราอยากได้ไส้เต็มๆเราก็ทำทานเองค่ะ มันจะได้ถูกใจเรา <laughs> เป็นไงบ้างนะ คิดว่าโอเคแล้วนะ คิดว่าปาดปาดแซนด์วิช ปาดไอ้สลัดไข่นี่โอเคแล้วนะ นะคะเนาะเนาะดูเนาะ น่าทานไหมคะ มีใครหิวบ้างเนี่ย <laughs> มีใครยังไม่ได้ทานข้าวบ้าง <laughs> โอ้ยอยากบ้านอยู่ใกล้ๆกันจังเลย ถ้าบ้านอยู่ใกล้ๆทุกๆคนนะแม่ครัวจะไปน็อกน็อกประตูแล้วเออ จะไปเคาะเคาะประตูแล้วก็เรียกมาทานแซนด์วิชด้วยกันเลยค่ะ อยู่ อยู่ที่เยอรมันก็ มันจะ แถวแถวที่แม่ครัวอยู่มันจะแบบว่าเหงาเหงาเงียบเงียบหน่อย มันจะแบบ หลังบ้านนี่จะเป็นแบบแม่น้ำจะเป็นธรรมชาติอะไม่ค่อยมีคนเดินพลุกพล่าน ไม่ค่อยแบบคึกคักเหมือนบ้านเรา บางทีก็คิดถึงบ้านเรานะ คิดถึงประเทศไทย อืม นี่ค่ะ เอา ขนมปังอีกแผ่นน่ะ เอาทาประกบลงไปเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ กบลงไปแล้วเราก็กดนิดหน่อยเนาะ กดกด <laughs> แต่ว่าอย่าไปกดแรงนะ กดแรงแล้ว มันจะทำให้แซนด์วิชของเราแบนตำแหน่ง <laughs> แบน แบนเกิน โอเค อ่า อันนี้อีก อีก อีกแผ่นนึงอีก มันมันไปทับกันค่ะ อีกแผ่นนึง โอเค นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ได้แล้วเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็แค่ หั่นแซนด์วิชเอ่อ เป็นชิ้นๆอ่ะ เราจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมหรือจะหั่นเป็นสามเหลี่ยมก็แล้วแต่ที่เราชอบอะเนาะ แล้วแต่ที่เราต้องการดังนั้นเรามาลองหั่นแซนด์วิชกันดีไหมคะ อ่ะเดี๋ยวนะ แม่ก็ต้องหาเขียงอีกแล้ว <laughs> เอ้ยเขียงนี่มันเลอะเขียงนี่มันเลอะเอาเขียงใหม่ เหมือนเดิมเหมือนเดิม เอาผ้ารอง <laughs> เอาผ้ารองก่อน นี่เอาเอาอีกเขียงนึงโอ้ย เขียงนี้ไม่ได้ใช้นานขอเช็ดก่อนค่ะ สะอาดป่ะ <laughs> โอเค น่าจะโอเคนะ โอ เค แล้วก็ เอาแซนด์วิชมา <laughs> แซนด์วิชมาค่ะ กดกด <laughs> แม่ครัวกดอยู่นั่นน่ะ กดแซนด์วิชเราแบนแล้วยัง แบนแล้วมั้ง เดี๋ยวนะ ขอล้างขอล้าง ขอล้างมีดก่อนค่ะ เพราะว่า หั่นแซนด์วิช หั่นแซนด์วิชต้องใช้มีดแบบนี้ ต้องใช้มีดแบบ ต้องใช้มีดเครามิกมันเพราะว่ามันแบบคมดี หั่นแซนด์วิชออกมันจะได้สวยค่ะ เดี๋ยวนะคะ นะคะ เตรียมจานอีกหนึ่งจาน นี่ค่ะหั่นไปเลยค่ะ หั่นแล้วนะ หั่น <laughs> เป็นไงสังเกตไหมคะว่าเขียงของเราอ่ะมันจะไม่เลื่อนนะเพราะว่าแม่ครัวเอา แนะนำให้เอาผ้าเนี่ยรองเขียงของเรา แล้ว เขียงของเรามันก็จะ ไม่ขยับเขยื้อนมันก็ทำให้เราปลอดภัยจากการโดนมีดบาด <laughs> นี่ค่ะแต่แม่ครัวจะหั่นเป็นวันนี้แม่ครัวจะหั่นเป็นสี่ชิ้นอะนะ เวลาหิว เอาใส่จานเลยหิวก็ ครอบครัวก็มาหยิบไปทาน เดี๋ยวแต่ต้องระวังมือนะต้องระวังมือนะมีมีดคมมากมีดมีดคมมาก นี่ เดี๋ยวลองหยิบ หยิบให้เพื่อนๆดูก่อน เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ มันจะออกมาอย่างเงี้ยน่าทาน น่าทานมาก เดี๋ยว เปลี่ยนชิ้นเปลี่ยนชิ้น เปลี่ยนชิ้นที่ไส้มันล้นๆหน่อยเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะน่าทานมากเลย อ่า ก็ ก็เตรียมใส่ เตรียมใส่ <laughs> ว่าจะเอามีดมีดซ้อนอะมี <laughs> มีดซ้อนแซนด์วิช <laughs> เดี๋ยวไม่ไม่ได้เรื่องละไอเดีย เดี๋ยวนะคะไม่จับแซนด์วิช เอาวางใส่จานเนาะ ใช้มีดตอนแรกว่าจะใช้มีดซ้อนไม่ไม่ไหวแล้วนี่ค่ะเห็นไหมน่าทานอ่ะ น่าทาน นี่ค่ะ จับไป จับไปนี้ วางไป วางไป <laughs> นี่ค่ะ อืม เอาใส่เอาวางไว้เป็นรูปเดิมอะ <laughs> วางไว้เป็นรูปเดิมดีกว่านะคะนี่นี่นี่ค่ะอืม เดี๋ยวเรามาหั่น หั่นต่อ หั่นต่อด้วยนะ <laughs> มันจะได้เสร็จๆค่ะ ทำทีเดียวให้มันเสร็จไปเลย เราจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องมีกังวลว่า เออ ยังไม่ เรายังทำอะไรไม่เสร็จ อ่าเป็นไงคะ เดี๋ยวหั่นก่อนนะ หั่นก่อนนะคะ อีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่ง <laughs> อืมเอ๊ะ เริ่มละเริ่ม นี่ค่ะ นี่ ก็ ก็เอามา มาวาง นี่ค่ะ วาง ใส่จาน วางใส่จาน จานจะนี่ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว ใส่จานไป โอ้ยไส้ <laughs> ไส้ ไส้ร่วง เพราะว่าไส้ล้นค่ะ อืม นี่ ใส่ไป อ่า อีกแล้ว ถ้าได้ยินเสียงก๊อกแก๊กอย่างเงี้ย คือ ลูกชายสี่ขาของแม่ครัวน้องหมา <laughs> น้องหมาค่ะ เวลาเห็นแม่ครัวเข้ามาในครัวนะ เขาจะต้องเข้ามาอยู่ด้วยตลอด เพราะว่าเขาเชื่อว่า แม่ครัวจะต้องทำอะไรหล่นลงพื้น แล้วเขาก็จะได้จะได้เก็บกิน <laughs> ปกติไม่ต้องถึงกับหล่นลงพื้นหรอก แม่ครัวชอบเอาป้อนลูกชาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดประตูให้ลูกชายก่อนค่ะ Come in โตโต Come <laughs> โอเค ต่อไปแซนด์วิชอีกหนึ่ง อีกหนึ่งชิ้นนะคะ มีชิ้นสุดท้าย เราหั่นอย่างเร็วเลยทีเนี้ย มันจะได้เสร็จเสร็จ เสร็จเสร็จจะได้ทานกันแล้วหิวกันแล้วมั้งคะ ทานข้าวกันหรือยังคะเนี่ย ที่ประเทศไทย ค่ำแล้วเนาะ ที่ประเทศไทยอ่ะ โอ้ยดึกแล้วนะเนี่ย แม่ครัวเชื่อว่าทุกคนทานข้าวกันหมดแล้วเนาะ ถ้าใครยังไม่ทานนะคะ ก็อย่าลืม อย่าลืมหาข้าวทานค่ะ เพราะว่า เราจะได้นอนหลับสบายอะ่ะ ถ้าเราทานข้าว ถ้าเราทานข้าวเสร็จอะไรเสร็จอะตอนนี้แม่ครัวเริ่มจะ ขี้เกียจละ แม่ครัว <laughs> ยกทั้งไอ้นี่เลยค่ะ ยกทั้งแซนด์วิชเนี่ยเราก็จะเอาไปใส่ในจานนะคะ <laughs> เริ่มเริ่มแบบว่าไอ้ ขี้เกียจแล้ว <laughs> โอเค แต่ว่ามันก็ไม่หกออกมา นี่ค่ะ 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 ให้ดูกันซูมชัดๆนี่แซนด์วิชที่แม่ครัวเพิ่งยกมาเมื่อกี้ <laughs> นี่ค่ะ เป็นไงบ้างอ่าอ่า แซนด์วิชสามชุดสำหรับสามที่นะคะ ถ้าใครหิวมากก็เอาไปเลยค่ะสองชุด <laughs> อ่าเป็นไงบ้างคะ ถ้าใคร มีเวลาว่างก็ ทำแซนด์วิชใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ แล้วมันก็จะสะดวกสบายกับ คนในครอบครัวเราแล้วก็ตัวเราด้วย ถ้ายังไงวันนี้แม่ครัวต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้ พบกับแม่ครัวใหม่ใน วิดีโอหน้า แม่ครัวจะหาสูตรอาหารอร่อยๆมาฝากอีกค่ะ ส่วนสูตรแซนด์วิชสูตรนี้ จะเป็นสูตรของ คนญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่น อะไรที่แม่ครัวใส่เกินๆมา ถ้าใครอยากจะ แบบให้แบบว่าสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆเลยอ่ะก็ไม่ต้องใส่ส่วนผสมที่แม่ครัวใส่เพิ่มเติมเองอะค่ะ เราก็จะได้สูตรของเขานะคะ ยังไงก็แม่ครัวก็ ขอให้ทุกท่านอะมีความสุขมากๆ แล้วก็นอนหลับฝันดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ